โอ้
อ๋อทำไมขึ้นช้าจังครับ
โอ้ถ่ายรูปครับเมื่อกี้
อ๋อ
ไปไปได้อยู่แหมเอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ เอส สิบเก้า อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมนะครับผมเอาเจ้าวิกเตอร์คันนี้นะครับผมไปขนดินนะครับผมขนดินขึ้นจากปากบ่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปถมสระกันนะทุกคนนะวันนี้นะครับผมเราจะมาวิ่งคู่กับเสี่ยปามนะครับผมเดี๋ยวเสี่ยปามจะขับรถแมคโครให้ด้วยนะครับ แล้วก็หน้างานที่เราจะไปขึ้นดินนี้คือแบบว่ามันจะเป็นบ่อแล้วก็ทางนี่คือแบบโคตรชันเลยนะทุกคนนะไอระยะส่งทางขึ้นอ่ะมันไม่มีด้วยทุกคนก็คือแบบเราก็ไม่รู้นะว่าเจ้าวิกเตอร์ของเราเนี่ยนะครับมันจะขึ้นได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็ต้องไปลองดูนะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินทางไปที่หน้างานก่อนเลยนะครับ ซึ่งหน้างานของเราก็นี่เลยครับผมอยู่ใกล้ๆนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปในซอยนะทุกคน มันจะเป็นบ่อนะ เป็นงานขุดบ่อนะครับครับผม
<laughs> พี่ไม่ พี่ไม่นำเลยนะนำเลยนำเลย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมนำนะฮะ ไปครับผม เดี๋ยวเราจะเอาดินมาถมตรง หมู่บ้านตรงข้ามตรงนี้เองนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับวันนี้วิ่งไม่ไกลถมสระครับถมสระ
อ้าวถึงแล้วเหรอ
ใช่ <laughs> นี่ให้เข้าไปในซอยตรงเนี้ย มาครับผมไอ้ปาล์มเลี้ยวไหนนะเลี้ยวเลี้ยวขวาใช่ไหม
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอเคครับผมอ่าเข้ามาในซอยครับ
ตรงไปเลยก็ได้ครับ
ไปได้เหรอ
ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด
นี่มาทางนี้ดีกว่าครับ ทางก็ไม่ค่อยดีนะครับผมเป็นทางแบบ ทางผ่านนะทุกคนนะทางผ่านแบบไปไล่ไปนาเขานะทุกคน อ่าเข้ามาในซอยครับก็จะเจอบ่อนะครับ อยู่ตรงข้ามบ่อเลยนะทุกคนนี่ ไปไป
เอ้ยเบียดเสาเบียดเสา
ไม่เบียดครับไม่เบียด นี่แหละสาเหตุที่สาเหตุที่พี่ไม่เอาลูกมา
<laughs> ไม่เบียดอันนี้พี่
<laughs> เดี๋ยวต้องต้องถอยลงใช่ไหมนี่
ถอยลงถอยลง
เนี่ยทุกคนดูโคตรชันอ่ะ จะขึ้นได้หรือเปล่าอ่ะเจ้าวิกเตอร์เรานะ ดูฟูโซ่ซะก่อน โอ้ดูโคตรชันนะฮะ ทำร้ายกันชัดๆเลยนี่
โอ้ยรถเองอ่ะของพี่เกะของพี่ไหมรถเอง
ฮะใช่ใช่รถแรงรถแรง
รถเองอยู่แล้ว รถแรงไงรถแรง
สามแปดหรือเปล่านี่ สามสามแปดศูนย์ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
พอยังครับ โอ้ระยะระยะส่งคือแบบไม่มีเลยอ่ะก็คือแบบสตาร์ทสายเกียร์เดินหน้าขึ้นเลยอ่ะ ดูดิ
แล้วไม่ไม่เหยียบคันเร่งเหรอพี่พี่ไหม
ฮะ
ไม่เหยียบคันเร่งเหรอ
เหยียบครับเหยียบเหยียบ อ่าฮ่า
อ๋อ
ฮ่าเสียปาม วันนี้คุณน้อยเกมไม่มานะครับผม คุณน้อยเกมไปลอยกระทงนะฮะส่วนเราก็มาวิ่งงาน นะครับผม
ไม่รู้ มองไม่เห็นเลย
เอ้ยอะไรปาล์ม <laughs> ปาล์ม
<laughs>
ปาล์มอย่าอย่าพูดแบบนั้นนะปาล์ม มาครับผมใส่มาเลยฮะวันนี้เสี่ยปาล์มเขาขับเจ้าแคทด้วยนะครับ ไม่ได้ขับนานนะเจ้าแคทนะ
จอดอย่างเดียวครับไม่มีงาน
แล้วนี้คือจะใส่เต็มคันเลยไหมครับ ให้พี่ให้พี่ถอยฟูโซมาให้ไหม
ก็ได้
โอเคครับได้เลย
ไม่ต้องก็ได้พี่ไม่ไปเลย
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ออกไปเลยนะ
ครับ
แล้วรถไถรถไถพี่ดันเลยวะน่ะหรือว่าจะขับเอง
แล้วแต่เลยได้หมด
อ่าได้เลย
พี่ไม่ขับด้วยก็ได้มันไม่ทันอยู่แล้ว สองคัน
ได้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 พอดีแหละระหว่างเองกว่าจะใส่ดินเต็มนะ พอยังนี่ โอ้ยพอละมั้ง
อีกทางหนึ่งอีกทาง
อ่าได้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  มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเจ้าวิกเตอร์ของเรานะครับจะขึ้นได้หรือเปล่า ไปครับผม อ่าไปนะฮะโอ้โห ได้เปล่าครับขึ้นได้เปล่าเอ้ยเปล่าเปล่า โอ้ยป้าสกิดนิดเดียว <laughs> ยึดเค โอ้โห ไอ้ปาล์มสกิดนิดเดียวนี่คือรถไหลเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวขึ้นได้ไหมครับทุกคนโอ้โหดูควันดิครับอือหือ ดูควันดิไหนๆก็ได้แล้วเก็บรูปสักหน่อย <laughs> โอ้โหดูดิ เกือบขึ้นไม่ได้นะครับ ไอ้ปาล์มอย่า โอ้รถยิงไม่แรงอยู่ เฮ้ยขึ้นได้ครับผมเอ๊ะเดี๋ยวมาดูฟูโซ่คุณศักดิ์ชัยนะจะขึ้นได้หรือเปล่า เอ๊ะเขาแกล้งเรานะทุกคน คุณศักดิ์ชัยแกล้งผมนะระวังโดนตัวเองนะนะคุณศักดิ์ชัย อ่าอย่า
รถแรงครับคันนี้
ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่า รถแดงจริงหรือเปล่า
รถแรงงั้นรถแรง
โอ้เสียงท่อนี่คือว่าลั่นหมู่บ้านเลยอ่ะคันนี้ เสียงท่อฮีโน่ของแท้ <laughs> อันนี้เป็นดัมชลบุรีนะครับผมสีฟ้าเอามาขนดิน
โอ้ยพี่เกมไม่มาวันเนี้ย
ดัมไม้ป่ะเนี่ย ฮะ
ฮะ
อะไรนะปาล์ม
พี่เกมไม่มาวันเนี้ย
ใช่ใช่คุณน้อยเกมไม่มาครับวันนี้
เงียบกริบเลย
เก็บกิฟเลยเฮ้ยไปทางไหนวะเนี่ยเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้เลี้ยวซ้ายก็ดี
บอกว่าตรงไปเลย
ไอ้
ชนไปเลย
ชนไปเลยเหรอ มันมีกำแพงนะปาล์มไปไม่ได้
เหมือนพี่เกมไหม <laughs>
นี่มาถึงแล้วครับอันนี้เป็นทางเข้านะครับผม มาเลี้ยวไปเลย เราไปเทก็เอารถไถดันถมนะฮะระหว่างรอเสียปาล์มนะ นี่มาแล้ว ขออภัยในความไม่สะดวกในหมู่บ้านนะฮะ ควันดำไปหน่อยครับอู้บ่อตรงนี้เลยเหรอ บ่อใหญ่เหมือนกันนะปาล์ม
ใช่ ไม่ลึกไม่ลึก
ไปฮะ ถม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  ถมบ่อครับ ถมบ่อ ไม่เหลือดินให้รถไถดันเลย จมหมด แต่ปาล์ม
<laughs>
<laughs> จมหมดเลย
ผมกำลังไปไม่ไปไหน
เต็มแล้วเหรอ เฮ้ย ใส่แบบไหนวะ เต็มเลยจัง
อืดขึ้นเลยเหรอ เฮ้ย
จริงเปล่า
สบาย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 เพื่อนเล่นเพื่อนเล่น
เฮ้ยลากเอา เขาลากเอานะทุกคนนะ
แล้วเดี๋ยวจอดกลางเนินโชว์เลยเที่ยวละ
นี่ อ่า ได้ได้ได้ อ่ะดันหน่อย ดันหน่อย อืม งานถมครับ งานถม นะฮะ
จ้างได้นะเที่ยวห้าร้อย
โอ้แพงว่ะ วิ่งแค่นี้เที่ยวห้าร้อยแพงนะ เฮ้ย ถูกดีว่ะ เออ มันต้องถูกดิ วิ่งใกล้ๆ สิบล้อเนาะ ลืมไป อ่า นี่ โอ้ ไอปาล์ม วันนี้เราน่าจะถมไม่เสร็จอะ
อ๋อ
ดูดิ
วันหลังอีกเลยนะ
เฮ้ย มาแล้ว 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 มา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 ปาล์ม เดี๋ยวพี่รอเอารถไถมาดันให้นี่มา เดี๋ยวเสี่ยปาล์มเขากำลังเข้ามานะฮะ มาแล้ว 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 ฟูโซ มาครับ มาครับ มาครับ
โอ้ยบางบางบางฝุ่นขยับด้วยโอ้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 
โอ้ ขิงใหญ่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขิงใหญ่เลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวดัน เดี๋ยวดันตกบ่อเลยดีไหมทุกคนนี่ เอ้ขิงใหญ่เลย ขิงใหญ่เลยนะ ไปไปปามปามไปก่อนพี่เลยก็ได้
ไม่พี่ไม่เอาสิบล้อไปทิ้งก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาดัน
เอาเหรอ โอเค โอเค ได้เลย ได้เลย ครับ โอ้รถเรา remap มานะทุกคน สตาร์ททีนี่ควันท่วมเลย
ไม่มีรถเลยอะช่วงนี้
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีรถนะ
อ๋อ
รถรถมันวิ่งไม่ถึงอ่ะ
โอ้ยบางฝุ่นบางฝุ่นขยับโอ
โอ้ขี่ใหญ่เลย
้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
<laughs> เออเลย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 
เฮ้ขิงใหญ่เลยขิงใหญ่เลย บางฝุ่นขยับขิงใหญ่เลย เดี๋ยวเราต้องเอาไปทำบ้างแล้ว ทำรถหล่อๆ
จัดเลย
ต้องต้องทำรถหล่อๆ แล้วเอาไปจ้างเขาทำนะทุกคน
<laughs>
ใหญ่เลยมาฝุ่นขยำนี่ขิงใหญ่เลยคุณศักดิ์ชัย ศักดิ์ชัย
เฮ้ยตรงนี้ก็แคบเลย พี่ไม่ลงก่อนเลย
ได้เลยครับ
ครับ คนขับหนึ่งคนรับหลายหน้าที่ครับ
นะนะ
รับหลายหน้าที่
ทำหลายหน้าที่อะ ขับแมคโครขับสิบล้อ ต้องทำใจครับผมคุณคุณนักเกมไม่มาต้องทำใจนะฮะ
ตามจริง ตามจริงรถไถไปเรื่อยเลย
เฮ้ย
ไปอีกไหมอีกอีกอีก
ไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปดันรถไถรอนะ
ดันดินเรา
เออดันดันดินรอดันดินรอไปดันรถไถอ่ะ อ่า มามา ปังโอ้โห
เอ้ยเออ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 
ปั๊บโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่านี่ ปั๊บโอ้โห รถไถแม่งจมไปแล้ว ตามแต่ละบอกพี่นะ
ครับผม มาได้เลยใช่ไหมเต็มละ
โอเคครับ นะครับผม เออ โอ้ควันดำเลยอ่ะ โอ้
ฮะทำไมขึ้นช้าจังครับ
โอ้ถ่ายรูปครับเมื่อกี้
อ๋อ
<laughs> ไปไปได้อยู่แหม รถเรามันแรงอยู่แล้ว
<laughs> โง่จังเลย
วิกวิกเตอร์สักอย่างเนาะ วิกเตอร์สักอย่างนะครับ
นี่ ดูสองร้อยยี่นี่ขึ้นไปขึ้นสบาย
นี่ มามา ผมวิ่งสองเที่ยวแล้ว
ชิบหายแล้ว
อ้าวทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เฮ้ยปาล์มพี่ว่าไม่มันยังไม่ชันมันยังไม่ชันอ่ะ
อ่า
เฮ้ยรอบรอบหน้าต้องชันกว่านี้แล้วแหละ
แต่วันวันหลังวันหลัง
นะ
บอกไม่บอกไม่
เออรอบรอบหน้าต้องชันกว่านี้แล้วแหละอันนี้มันแบบชิวเกิน
เนาะต้องมีโคลนหน่อย
เออชิวเกินชิวเกิน ชิวเกินอ่ะครับ อ่า
เอ้ยถักเต็มช้ายังเลย
พี่น่าจะดันดินรอแล้วกัน อ้าวรถติดรถติด มา หัวมันทิ่มอ่ะปาล์มแล้วแบบดินดินมันอันเนี้ยปาล์มแบบล้อล้อหน้ามันจมอ่ะนึกออกไหม
ที่เวเวลาดันเนี่ยตรงตอนอยู่บนบนถนนอ่ะที่ไม่ดันให้มันขึ้นสูงเลย
เออ รอ
ยาวผ่านลงอ่ะ ให้มัน damage ที่มันเหยียบอ่ะให้มันสูงสูงก่อน
โอ้ยโอ้หัวทิ่มเลยอ่ะ
กำลังไปครับ
พี่ว่าต้องถึงมือเองแล้วแหละ
<laughs> ขึ้นกับไม่โครก่อนไหมเดี๋ยว
ไปเลยนะลองดันดูก่อน ผมมันทิ่มเหมือนเดิมอ่ะ
ต้องเทสูงจากบนถนนไปก่อน เดี๋ยวผมดันให้ก็ได้ สักแป๊บหนึ่งก็ได้
นี่ พอคือคือพอคือคือ
อ๋อ
พอคือคือ
ก็บอกจะไปดันให้ได้ทันทีเลยนะ
เออได้แล้วได้แล้วพอคือพอคือไม่ใช่แล้วขี้เกียจขับแมคโครไม่ใช่เหรอ
<laughs>
โอเค
เฮ้ยเหนื่อยว่ะแบบขับรถไถเอง
ใช่ครับขับรถไถมันกว่า นี่ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงแวบๆมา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 
เสียงอะไร
เสียงแต่เสียงแต่ ยินเสียงแต่แวบ
โอ้ยอะไรไม่ อะไรมันขยับด้วยวะ
ๆนะโอ้บางฝุ่นขยับเหรอโอ้โหเท่จังเลย โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะ ดูดิ
เนี่ยพี่ไม่ดันดันเสยขึ้น
ฮะ ได้เลยครับได้เลย
นี่ เอาฝายขึ้นสูงสุดอ่ะ
เอาผ่านขึ้นสูงๆใช่ไหม
ใช่แล้วก็ดันเลย
ปั๊บเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แบบนั้นแหละ
เชี่ยหัวทิ่มไหมปั๊บ
เออ <laughs> บ่อยจริง
เออ หัวทิ่มเลยอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมดันเลยดันเลย เนี่ยเห็นไหม
อ๋อนี่อ๋อ
เนี่ยเราค่อยค่อยไล่ทีละนิดลงไง ถ้าได้แล้วก็ อันนั้น
อ๋อแบบนี้โหต้องให้อาจารย์สอนแล้วเนี่ย ต้องให้อาจารย์สอนนะ
ไป เอาอีกเที่ยวหนึ่งไหมนี่
ไปไปเอาอีกเอาอีกเที่ยวนึง
เอาสิบล้อไปก่อน
ไปไปไป
พี่ไม่ไปไหนนะ
ฮะ
กำลังออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ ยังไม่ออกมาเลย อ๋อจริงๆแล้วพี่น่าจะลัดไปตรงนี้นะ
เอ๊ะตรงไหน นี่นี่ถ้าพี่เกมอยู่ผมเอาต้นไม้ปิดมาแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่
โอ้ปาล์มใจร้ายป่ะ
<laughs> แต่ผมก็ไปทางนั้นแหละเมื่อกี้
ปาล์มใจร้ายจังเลย พี่ว่าพี่นึกอะไรออกแล้วพี่ขับมาแล้วเนี่ย พี่ว่าทางมันทางมันน่าเข้ามาดีอ่ะ พี่นึกอะไรออกแล้วแล้วพี่เห็นหนองน้ำตรงนี้
กระโดด
อะไม่ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาหาอะไรทำดีกว่าเอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ว่าจะเดินหน้าลงแล้วก็ถอยหลังขึ้นโชว์สักหน่อยนะเนี่ยพอดีแบบแรงรถพี่มันเหลือเนาะ
ลงมาเลย
กำลังถอยครับ กำลังถอยครับผม
ให้เวลาสองนาทีครับ
โอ้ ได้เลย
สองวิให้ถึงหนึ่งสองโอเค เดี๋ยวจะตีลังกาเลยกันเนี่ย้
โอ อ่าประมาณนี้ไปเดี๋ยวเรามาขับรถไถต่อ อีดันกำลังมาเลยหัวทิ่มฮะ
เห็นไหม ค้าง
อะไรนะ
ค้าง
เอาเหรอ
ก็ไม่ค้าง เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โคตีลังกาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนเอาแมคโครเชี่ย
ไม่ก่อนตัวนี้เลย
เอา แมคโครหงายท้องอ่ะทุกคน อะไรไอ้ปาล์ม เอ็งทำอะไรอ่ะ <laughs> ไอ้แมคโครหงายท้องเฉยเลย เอา
ติด
มา มาดันหน่อย ประดันหน่อยครับนี่ เอ้ยได้แล้วนี่ เรียบแล้วเรียบแล้ว โอเค ไปเดี๋ยวเรารับวับไปรถเราหน่อย รถเรามันหล่อสุดแล้วนะ
ผมรอไปครับอ่ะ
เย็ด
อืมลืมเลยนะตักกี่ตังค์เลย
เอาต้นน้ำตักด้วยเหรอ
ใช่ใช่จะได้เท่ากัน ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะพอ ไป ที่ไม่ฝากเอารถลงมาด้วยนะ
ขอบคุณครับ ได้เลยเดี๋ยวถอยไปพร้อมกันแม่
ก็ได้
โอ้โหขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหวว่ะโอ้โห เฮ้ย ถ่ายรูปก่อน นี่แค่ควันดำปีเลย อ่าสวยงาม มับ เย่มาจอดตรงนี้ ไหนไหนไหนมาลองฟูโซ่หน่อยสิ ลองฟูโซ่หน่อย
มาเลยมาเลย
ลองฟูโซ่หน่อยฮะ โอ้ยบางฝุ่นขยับด้วยครับโอ้ย
<laughs>
<laughs> มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองขับฟูโซ่ขึ้นอันนี้ดูหน่อย จะแรงเหมือนสมคำล่ำลือหรือเปล่า อ่ะ
เองบอกเลย
เอ๊ะแรงโม้เปล่าเปล่า
กำลังโม้
อะไร
อู้ทำทำเองไม่ได้เดี๋ยวรถถลอกเดี๋ยวสีถลอกไม่ได้นะ
อุ้ย เฮ้ยเขามีการห่วงรถด้วยแหละ
แต่ถ้าใครอีกของคุณไม่เกมผมไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะชนไปเลย
เอาละ ชนเลยใช่ไหม
ตีไปเลย ฟาดไปเลยอ่ะ
โอ้ คุณน้อยเกมไม่ได้ยินนี้คุณน้อยเกมน้อยใจเลยนะนี่
<laughs>
ไม่ได้นะปาล์ม ไหนไหนไหน
ชนเลยชนตูดได้ด้วยนะ
สีถลอกคัสซีถลอก
แล้วไม่ถลอก
อยากทำสีถลอกเป็นเนาะ
ใช่
น่าจะสวยอ่ะ
ตามจริงอะผมอยากได้กระบะเป็นสีสนิมมากกว่า
เฮ้ยเอ็งไปทำสีสนิมมาดิปาม <laughs> พี่ใส่ให้ เอาจริง
ได้ได้ได้
เนี่ยเอาเอา texture ตัวนี้ไปใส่อ่ะ พี่รู้ว่าเองมีอยู่ เต็มแล้ว ไหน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 ดูดิดูดิ โอ้แรงอยู่เหมือนกันนี่หว่าอันนี้อันนี้อันนี้
อ่าไปไป
แรงอยู่เหมือนกันนี่หว่า คุณโซ่ เลี้ยวไหมต้องเลี้ยวไหมอ๋อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยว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 เอ้ยไม่พ้นไม่พ้น
<laughs> รอถ่ายด้วย อ่ะอ่ะมาขับมาขับ
ไปเลยไปเลย
โหโดนเข็นตูดแล้ว ก็มาเด็กครับ
ไม่ชน
ไม่ชนฮะไม่ชน
ผมนี่แหละชน
เอาละ ครับ อุ้ยอุ้ย โดนอะไรวะเมื่อกี้ ปึ๊บ เอ้า
โอ้ยชนอะไรอ่ะชนอะไรอ่ะ
ปุ๊บไม่มี <laughs> เปล่าเปล่าครับเปล่าเปล่าเปล่าเต่าตัดหน้าฮะ ไอ้เปล่า <laughs> โอเค ไม่น่าชนเลยวะ มาครับมาแข่งกัน ปาปาบนี่นี่รูปรูปหลังรถนี่พี่ให้เองนี่ โงกุลอ่ะ
ฮะ
นั่นอ่ะรูปโงกุลหลังรถ
อะไรนะ
<laughs> ไอ้เปา ไอ้เปาเขาเชื่อเลย <laughs> โอ้พูดยังไม่ตัดขาดคำเลย <laughs> เนี่ยแหละพี่ให้เองเนี่ย ไอ้รูปหลังรถนี่ <laughs> ไปไหนนะ
พี่ไม่ทำอะไรเมื่อกี้
ไม่เองอ่ะไปไหน <laughs> แล้วคุณไปไหนก่อนครับคุณศักดิ์ชัย
ไหนดูไปไหนยังไม่ได้ดูเลย
แหม ได้ไง ปามปามเอารถไถไปดันเลยนี่ นั่นน่ะเห็นไหม
อ่ะพี่ไม่ทิ้งด้วยนะ
ได้เลยครับ เอาละถอยออกให้ทันนะ
เดี๋ยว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 
<laughs> เทเทถมเลยนะ
เออ
อย่าเทถมเลยนะ
อะไรอะไร
โอ้นี่ สรุปถมไม่เสร็จว่ะปาล์ม
อ๋อลืมไปแล้วผม
เอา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  ช่วยไม่ได้นะครับ <laughs>
เนี่ยหางรถไถเป็นอย่างไง
โอเค ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมเสียปาล์มไหวไหม อือไปแล้ว
ถ้าดินแข็งดีมากเลยเหยียบคนเลย นี่เห็นไหมพอดันสูงแล้วมันมันอันนั้นง่ายกว่า
อ่า นี่เรียบแล้วเนี่ย ไม่ถ้าถ้าดินมันถ้ารถไถมันเหยียบบนดินได้แบบไม่จมอ่ะมันจะไม่อันนี้นะ
ใช่
ตอนนั้นเราเราไปเล่นแบบไหนวะตอนนั้น จำไม่ได้แล้ว
แบบที่มันมีเป็นเครื่องบินเนี่ย
แบบที่มัน
มีน้ำเน่าอ่ะ
แบบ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 อ๋อแบบนั้นเออใช่ใช่ ไอแบบนั้นดันง่าย
กับแบบไอ้ข้างต้นอ่ะ
เออใช่
อ่ะได้แล้ว
อ่ะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้ผมกับเสี่ยปาล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม